ด้วยความที่เราเป็นราชนิกูลเก่าเป็นลูกพญานาหมื่น ดังนั้นเรือลำนี้เราเหมาจ้ะ เราเหมาจ้ะนี่เก้าอี้ที่มีทุกบ้าน เก้าอี้ที่มีทุกบ้าน You fight me?
Fight with you?
อ่ะฮะ
No.
หนึ่งสองสามฮึบโอ้เร็วๆปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลยคิดดูนะอืม
That.
แซ่บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แพงกวิน
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ไปดูฝั่งเขาเล่นอะไรกัน เขามีโชว์ You wanna dance? เย้ ไปยืนช็อกอะไรตรงนั้น Good job. เราก็มาถึงที่นี่ประมาณ9โมงครึ่งเนาะ แล้วก็อยู่เนี่ย <laughs> ก็คือเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปยังโรงแรมนะคะ เพื่อเอาชีเอาขาให้รอดในวันพรุ่งนี้ต่อไป นี่เราก็เพิ่งไปเล่นมินเนี่ยนมาอีกรอบนึงเนาะ นั่นแหละองกี้เขาชอบ ฉันก็ชอบ <laughs> ชอบมินเนี่ยน
So this up here, all of that,
อ่าฮะ อ่าฮะ
it's called City Walk. That's a bunch of restaurants and little things.
อ่าฮะ
I think there's even like a little mini golf course and stuff.
อ่าฮะ
Some people come there, like that's open all night.
Oh.
Yeah. You don't like need a ticket, but see, it's like a bunch of like restaurants and all kinds of stuff.
Uh-huh. At first, I think that's a part of Universal.
Yeah, no, it's not. It's outside. You don't need a ticket.
Uh-huh.
But see right there, that's the entrance to Islands of Adventure.
Uh-huh. Oh, okay.
So they're right beside. So like if you want to go to both parks in the same day, it's not a big deal.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Like Disney, you try to park hop,
Yeah.
it can take like an hour.
Really far, yeah.
Yeah, like wait for the bus, get on the bus, get through the park.
Yeah.
Like
Yeah.
super easy to do these.
Spoil ไว้เลยว่า นั่นคืออันที่เราจะไปพรุ่งนี้นะคะ Island of Adventure ซึ่งอันนี้ขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่า มันจะสุดเหวี่ยงกว่าวันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ 5 เครื่องเล่นที่องกี้เล่นไม่ได้ องกี้บ่นยับแน่นอน She pass out.
Seriously?
Yeah. จุดจบของคนเก่ง ขอค่ะ ขอจมูกทรงนี้ค่ะ ทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ย สวยไม่ได้แม่เลย นอนดึกตื่นเช้าด้วยแหละ เมื่อวานกว่าจะได้นอนก็มีแบบเที่ยงคืนอะเพราะว่ามาถึงก็เย็นใช่ไหมแล้วก็ออกไปซื้อของกว่าจะกินข้าวนู่นนี่นั่นเสร็จอะก็มีประมาณเที่ยงคืน แล้วก็วันนี้ก็ตื่นตั้งแต่7 โมงเช้า ซึ่งพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ากว่าเดิม ดังนั้นวันนี้เราต้องรีบกินข้าวแล้วก็เข้านอนให้เร็วขึ้น ไม่งั้น แกเคยเห็นองกี้หลับแบบนี้ไหมล่ะ ไม่เคยใช่ไหม เป็นลมขนาดนี้ แสดงว่าต้องค่อนข้างหนักหน่วง แต่ก็ร้อนเหมือนกันนะ คิดว่าจะไม่ร้อน I think this is feel like Texas, right?
What do you mean?
At 12 it's fine, but when it's evening it's more hot and hot and hot.
Yeah. Remember what I told you? Like Orlando, it's in the middle of Florida.
Yeah.
It's not on the side, so there's no ocean wind. It's just landlocked and just hot.
That's why it feel like Texas, because Texas is like this too when we
Yeah. I told you I hate this is
<laughs>
and this is only April. Imagine in July. It's like Texas.
Yeah.
I don't know. Texas is really bad.
Oh, Texas. I meet them from Thailand and they said
I like couldn't breathe.
<laughs> Texas, when we go to grocery store and have to get off the car, <laughs> it's like really bad. What do you think, Onki? ไม่มีความคิดเห็นนะคะ <laughs> ด้วยความที่เราเป็นราชนิกูลเก่าเป็นลูกพญานาหมื่น ดังนั้นเรือลำนี้เราเหมาจ้ะ เราเหมาจ้ะ ดู ดู นี่ ลูกพญานาหมื่นนะแก Thank
Thank you.
เป็นเจ้าหญิงนิทรานะคะวันนี้ ให้ดูบรรยากาศโรงแรมนะคะ นางฟ้าแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก คือฉันเองเหมือนอยู่กระบี่ ถ้าฉันอยู่ไทยอะโรงแรมแบบนี้ฉันไม่ค่อยชอบจองนะ มันเป็นโรงแรมเหมือนแบบที่ต่างชาติชอบแต่คนไทยไม่ชอบ เพราะคนไทยกลัวผี <laughs> แกดูดิการตกแต่ง ไม้แกะสลักอะไรแบบนี้ต่างชาติชอบจากแขกต่างชาติลืมเนาะที่แบบว่า <laughs> อยู่ดีๆก็มีลำมาโชว์ให้ดูในห้องกลางดึก ต่างชาติไม่รู้ไง ว่าเป็นซุกี้นี่ดู แกดูอย่างเงี้ยนี่ฉันดูเฉยๆฉันยังขนลุกเลย <laughs> นึกออกไหม แกเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดกันใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ way ไม่ใช่ way ที่เราถนัด นี่ แกดูพี่สาวคนนี้ ดู หนูบอได้ค่ะ หนูย่านค่ะ ดูแต่ละรูปปั้นที่เขาเลือกมาจัดวาง นี่ สาธุค่ะพ่อขอให้หนูรวยถูกหวยแจ็คพอต Powerball อเมริกานะคะ เพียง นี่มี game center ด้วยนะคะ ดูแกดูอะพี่ๆช่างศักดิ์สิทธิ์ขอให้หนูถูกหวยเยอะๆค่ะ หนูจะได้มีเงินมาเที่ยวบ่อยๆ เนี่ย อันนี้ที่ให้ดูเมื่อเช้านะคะ กระจกลิฟต์นะ เป็นแกแกจะอยู่ไหมล่ะ เป็นแกแกจะอยู่ไหมล่ะโรงแรมแบบเนี้ยถ้าเป็นที่ไทยอะแก นึกออกไหม แล้วอีนางนี่บอกว่าจองโรงแรมนี้เพราะคิดว่าฉันน่าจะชอบเหมือนได้กลับบ้าน มันก็เหมือนเกินไป ที่เนี่ยโอเค แต่ถ้าเผื่อไปแถวกระบี่อะไม่จองแน่ๆ ไม่ไหวนะคะ ย่านสุกี้ ถ้าใครงงว่าสุกี้คืออะไร สุกี้แปลว่าแล้วแกดูสระน้ำสระน้ำตรงนี้ดู ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ดู นี่ แล้วดูล็อบบี้ โอ้โห ใช่เลยจักสานขนาดนี้ดู ดูหลังคา แล้วแกดูตรงนี้ น่ารักไหม ตุกตุกมาร์เก็ตนะจ๊ะ เอาหายไปไหนแล้วล่ะ ตามเขาไม่ทันอีกแล้วเว้ย ดูสระน้ำเหมือนได้กลับบ้านจริงๆ ไม่จอจี้ ให้ดูการตกแต่งเพิ่มเติมเนาะ ใช่เลย ขึ้นเหนือ มามุมนึงเหมือนขึ้นเหนือ ไปอีกมุมนึงเหมือนอยู่กระบี่ มาอีกมุมนึงเหมือนไปอีสานดูโคมไฟอ่ะอันนี้ยังโอเคนะ modern โมใจ แต่ว่าพวกหุ่นปูนปั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวนะแม่ ด้วยความที่เราอยู่ใน Universal Resort นะคะ ก็มีร้านของฝากในนี้ด้วย ยั่วใจพร้อมให้ซื้อตลอดเวลา นี่เก้าอี้ที่มีทุกบ้าน เก้าอี้ที่มีทุกบ้าน ดูภาพ ใช่เลย เนาะ Hello Thailand ใช่เลยดู วัฒนธรรมแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก สุดๆ ถูกต้องแล้ว กลับถึงบ้านแล้ว คือ ดาด้าบอกว่าปีนี้ฉันไม่ได้กลับไทยกลางทางไง ปกติเราจะกลับไทยกลางทางใช่ไหม แต่ปีนี้ไม่ได้กลับเนาะ ก็ เลย พามาที่นี่ให้ feel เหมือนกลับบ้าน อันนี้ก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งที่คนถามเยอะ ตอบเลยละกัน คนจะชอบถามว่าเออปีนี้กลับไทยไหมกลับเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ปกติทุกคนจะเห็นว่าเราจะแบ่งทริปเนาะ เหมือนแบบเรามาอยู่ที่นี่ประมาณ 6-7 เดือน เราก็จะแบ่งแบบครึ่งกลางประมาณ 3-4 เดือน เราก็จะกลับไปไทย ไปขนของกินกลับมา แล้วก็แบบไปกินนู่นกินนี่ให้แบบว่ามันชื่นใจนิดนึง ให้ดูองกี้เป็น background พูดผิดพูดถูก คือกลับอีกทีนึงก็คือช่วงสิ้นเดือนกรกฎาเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครจำได้หรือเปล่าว่าปกติเราจะบอกว่าเรามาที่เนี่ย 3 ปีเพื่อทำยื่นสอบ citizen เนาะ แต่ตอนนี้ดูแล้วท่าทางว่าจะต้องมาอีก เพราะว่าเวลาสอบ citizen อะหลังจากเรายื่นสอบอะเราจะต้องรออยู่ที่นี่เลย จริงๆออกได้แหละ แต่ว่าด้วยความที่ปีเนี้ยเดี๋ยวพอเรากลับไปอะมันก็หลายเดือนแล้ว ก็เลยไม่มั่นใจว่ายังไง แต่ว่าปีหน้าก็น่าจะต้องมีกลับมาอีกในแบบ period แบบ 3 เดือน 4 เดือนเลยแบบเนี้ยตอนแรกนึกว่าแค่จะมาสอบอย่างเดียว แต่ว่าปีนี้เราก็จะกลับไทยช่วงสิ้นเดือนกรกฎานะคะสำหรับใครๆที่ถามไว้เนาะว่ากลับไทยเมื่อไหร่ คราวนี้พอเราต้องกลับมาปีหน้าเนี่ย จากที่เราเคย plan ไว้ว่าเออปีหน้าเนี่ยเราจะให้องกี้เรียนแบบ full time ก็กลายเป็นว่าไม่รู้ว่ายังไงต่อดี นั่นแหละก็เลยยังคุยกันอยู่ว่าทำยังไง ถ้ามีอัปเดตก็จะมาแจ้งเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินเข้าโรงแรมนะคะ ความไม้ไผ่ไม้ใจ อันนี้คืออะไรปลูกนาขั้นบันไดเหรอแกดู ปลูกนาขั้นบันไดห้องเราอยู่ตรงนู้นนะคะ มุมนู้นเลย อุปกรณ์ใช่เลย โรงแรมแห่งหนึ่งในกระบี่ <laughs> แต่ต้นนี้สวยมากเลยแกดูดอกดกมากแม่ถ้าอยู่ที่บ้านนะ อยู่ที่บ้านฉันนะ ออกดอกแบบนี้นะยายแรมจะบอกว่าจะถูกหวย <laughs> แม่ใครเป็นมั่งแป๊บนึงนะ แบกลูกขึ้นบันไดก่อน เห็นแต่รูจมูกฉัน How much for parking per day?
$36.
$36.
But it's okay because I take care of my family.
ที่โรงแรมที่เนี่ยเขาจะส่วนใหญ่นะ ยกเว้นโรงแรมที่ location ไม่ดีจริงๆอ่ะเขาจะไม่คิดค่าที่จอดรถแต่ว่าอย่างงี้ก็คือคิด วันละ 36 เหรียญวันละนะ ไม่ใช่หกแบบฉันอยู่หลายวันอย่างเงี้ยก็แบบว่า 36 เหรียญไม่จ้ะ วันละ ช่ำๆค่าที่จอดรถอย่างเดียวก็รวยแล้ว กี้มาดูเมนูกินข้าวไหมคะ
No, but oh, they have plantain.
ทำแท่ง I think you should order something.
They have crispy lard.
Yeah, you should order something like that what normally we really hard to make.
This is all the stuff that I eat.
They get a Michelin star too.
เอาเลย เริ่ม
Meow. Go.
เอาเป็นส้มตำถาดค่ะ
ส้มตำเป็นตำไทยหรือตำลาวดีคะ
ตำลาวค่ะเผ็ดเผ็ดกลางแต่เป็นรสชาติไทยอะค่ะแล้วก็
เผ็ดอะไรดี เผ็ดกลาง
this one right pork rib right
ใช่
แล้วก็ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ pork rib
ใช่ค่ะ
Dark Dark Dark
ลาบทอด
เรียกโทษเป็นไก่ปีกไก่ทอดค่ะ
ปีกไก่ทอดค่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวไม่ได้เลย
Grilled squid.
I already ordered ตัวเองคะเขาสั่งปลาหมึกย่างหรือยัง
สั่งแล้วค่ะ
โอเคสิ ค่ะนี่มิชลินนะจ๊ะ2023 2024 2025เอาซีเอาซีอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีใครจ้างเรามารีวิวนะคะ ทุกร้านถ้าไปเองเนี่ยส่วนใหญ่อะคือกินเองเนาะเพราะว่าร้านอาหารไม่ค่อยรับรีวิวหรอก เพราะว่า budget เราสูง เราค่าตัวแพง เราเป็นแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์แถวหน้าย่านพระราม2ดังนั้นร้านอาหารอย่างที่นี่ส่วนใหญ่ก็ ไม่มีอ่ะ เอาจริงๆที่นี่แกก็เห็นว่าฉันไม่ค่อยได้ไปร้านอาหารไทยด้วย แต่ว่าที่เนี่ยด้วยความที่เป็นเมืองใหญ่ แล้วก็คนไทยมาอยู่ที่เนี่ยเยอะ ดังนั้นอ่ะเราจะหาร้านไทยที่รสชาติไทยได้ เราก็เลยเลือกที่จะมากิน ก็เลยบอกดาดาว่าเออกินอาหารไทยนะอะไรเงี้ย แกนึกออกไหมคือทำเองได้ทุกอย่างแหละ แต่บางทีมันอยากกินอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ ฉันว่าถ้าใครอยู่ต่างประเทศหรือว่าใครแบบ อย่างเงี้ยจะเข้าใจ มันจะอยากกินแล้วก็เดี๋ยวรอดู คิดว่าน่าต้องอร่อยแหละแก สามมิชลินขนาดนี้ ใช่ไหมลูกว่าไงตอบแม่หน่อยตอบแม่หน่อย ใช่ค่ะแม่ หนูก็คิดเหมือนแม่เลยค่ะ เพราะแม่สวยแล้วก็เซ็กซี่มาก
น้องไม่มาเหรอ
ค่ะ หลับ <laughs> หลับอยู่ตรงนี้
ที่ว่าเพิ่งย้ายมานี่ใช่ไหมคะ
อยู่ปานามาซิตี้บีชแต่อันนี้พาน้องมาเที่ยวค่ะ
เพราะว่าดูคลิปที่ไปดูไอ้นี่แมนาทีอยู่
อ๋อ
ใช่
แต่แมนาทีนี่คือมาตั้งแต่ 3 เดือน
นานแล้วอ่ะ
เออใช่ค่ะ ประมาณ2เดือนที่แล้ว
แล้วก็กลับไทยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้กลับค่ะ กลับไทยนั่นก่อนหน้านั้น คลิปจะลงพูดนิดนึง พูดแล้วก็เขิน
อ่านี่ไง
ใช่ค่ะ
ไม่ตอนแรกไม่เห็นเขาเลยเห็นสามีเขา เขาแย่งกันพูดไงเวลาเขาถ่ายคลิปอะ ก็เลย
วุ่นวาย
เราก็ยังคิดอยู่เลยว่าวันหนึ่งเราจะได้เจอเขาไหมวะเพราะว่าเราทำร้านอีสานไง
โอ้ยขอบคุณค่ะ บอกดาด้าเลยว่าแบบเออมาที่นี่อยากกินร้านอาหารไทยนางก็เลยหานางก็เลยพามาที่นี่
ขอบคุณค่ะได้เจอจนได้
นี่ ตอนนี้กรี๊ดนะ
สู้แม่เขามากเลยนะดูในคลิปอ่ะ
สู้แต่แม่ไม่สู้คนอื่น
แล้วพ่อไม่สู้ เขาฟังพ่อ
นี่ก็สู้นี่ก็สู้
Yeah, you fight me?
Fight with you.
อ่ะฮะ
No.
ขอบคุณค่ะ
Chicken wing ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Sticky rice
ขอบคุณค่ะเริ่มเลยนะคะ ร้อนไหมอะ ร้อนฮอต
ต้มแซ่บค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาถ้วยซุปมาให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทยท่านหนึ่ง Thank you. เอาใจเย็นๆพ่อ ร้อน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  ร้อนฮ้อนฮ้อนฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง แกะให้ลูกก็คือกินเนื้อใช่ไหมคะ ส่วนเรากินนี่ ตามฐานะ ใครเป็นแม่จะเข้าใจนะคะ วู้ฮู้ฮ้อนฮ้อนแฮงตัวใหญ่มากแม่ เอาเอาติดติด อ่ะ
That's really good.
Really good. น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดตีใจ Hold on, I didn't know. อืม
Yeah.
แซ่บ กี้กินปลาหมึกปิ้งไหมคะ กี้ลูก กี้ปลาหมึกปิ้งมาแล้วค่ะ กี้กินปลาหมึกปิ้งไหมคะ กี้คะ กี้คะ กี้ไก่ย่างมาแล้วลูก ปลาหมึกปิ้งก็มาแล้วลูกมา กินข้าวเร็ว
What happened?
ฮะ What?
Did they come over here and know who you were? What they say?
They just ask, am I a YouTuber?
And what did you say?
Yeah, it's like she said like, oh, move here or something, and we just talk. And she said like she always thought like is she gonna have a chance to meet us, something like that, because we like around here. But I said like actually it's not, we are not around here, but we just travel here, but you choose this restaurant, something like that.
Me.
Yeah, you เออแหมเค็มเก่ง
Because I like Isan food. All right, can you help me out?
ว่า อุ้ยตำถาดแม่
Oh, hold on, hold on.
โอเค What?
อร่อยมาก
You said wrong. Should not say อร่อย
แซ่บ
<laughs> ชอบกี้ กี้มา กี้กินข้าวมาลูกมา Come on, let's get up. หนึ่งสองสามฮึบ
Why is that in your mouth? She'll choke.
ฮะ
She'll choke.
She not sure. You just put out. นี่มากินข้าวมาลูกมา Come on. อุ๊ยมีพี่ๆคนไทยเยอะแยะเลย มีพี่ๆคนไทยเยอะแยะเลยคุยกับพี่คนไทยไหมคะ เอาไหมคุยกับพี่คนไทยไหมคะ พี่คนไทยเต็มร้านเลยลูก มีปลาหมึกปิ้งด้วย มีไก่ทอดด้วย Come on and the ข้าวเหนียวกี้แม่แกะไก่ให้เราค่ะปลาหมึกปิ้งอยู่นี่จานเบ้อเร่อเลยลูก ขึ้นมากินลูก เร็ว มาเร็วๆมา ไปล้างหน้าไหมแม่พาไปล้างหน้าปะเร็วๆ ขึ้นมากินก่อน เร็วๆ ขึ้นมากินข้าวลูก กี้ขึ้นมากินข้าว เดี๋ยวหมดก่อนนะ Daddy กินหมดนะ
I want another sticky rice.
ฮะ You want another sticky rice? Okay, calm down. Just finish that first so it not sit, okay? Because they can serve immediately. กี้มาเร็วๆลูก โอ้เร็วๆปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ดูนะฮะ นี่หนวด อะไรนะคะ เอาอันนี้ออก หรือว่า
อันนี้
หนูกินใช่ไหมคะ
ไม่กิน
นี่มีหนวด นี่แล้วก็มีไก่ย่าง ปลาหมึกเหมือนบ้านเราเลยลูกเขาแค่ใช้ปลาหมึกตัวใหญ่
Ongi, if you eat, I'll buy you an ice cream after. Sounds good?
อุ๊ย อุ๊ยอะ good promotion เนี่ย เนี่ย กินเลยลูก เริ่ม เออ กินแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้วนะ แต่แม่เอ๋ยส้มตำคือดีมาก
It's not as good as mine.
ส้มตำคือเลิศมากตะกี้ Daddy บอกว่าน่าจะเป็นส้มตำที่อร่อยที่สุดที่นางเคยกินตามร้านในอเมริกา ที่ลองกินมาทุกจานอะอร่อยทุกจานเลย รสชาติแบบไทยอะแก ไม่แบบ ไม่จ้อจี้อะอร่อย อร่อยไหมคะ หิวแล้วแหละ ให้แม่ฉีกให้เพิ่มไหมคะ เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหมคะ เอานะคะ อันนี้ทางร้านให้มานะคะ ไม่ได้ให้เรานะ ให้องกี้ เสร็จเด็กชายดัสตินก่อนแน่นอน ค่าเสียหายนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือให้ทิปเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เนาะทิปอเมริกาเห็นไหม 22% ก็คือ 25 เราก็ให้ประมาณ 20 เนาะ 20 นิดๆ ไปขอน้ำนะคะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ Happy Meal thank you Daddy
เออเออ
Thank you Daddy หรือยังคะ
เล็ง
อร่อยไหมคะวันนี้
อ่า
<laughs> ไหนดูพุงดิ ดูพุงดิ พุงตุ่งเลย
All right, Prem.
What?
Here's your surprise.
What is this? Poop shop?
Look at this, Ongi.
It's a poop shop.
What?
It's a poop shop. It's a big poop shop. Yeah, for a poop girl like this. You do poop dance, poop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 dance, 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 poop poop dance. Poop. It's a poop. คนบ้านนี้เมืองนี้เขาชอบกินไอติมอย่างจริงจังมาก โอ้ <laughs> my god ดูไอติมดาด้า เครื่องโรยหน้าไผ่ทองมากจับไว้อะไผ่ทองมาก จากร้านไอศครีมนะคะ เราก็ข้ามถนนมา gift shop ฝั่งนี้ Thank you. God, this biggie house so, so cute. Oh my god, it's so cute.
Daddy,
What's up?
that dragon is really poor, right?
No, really cool.
Mine is the dragon really poor? And
Gee, look at this.
Really cool.
He hurt.
He get hurt so much. He's so poor.
ซื้อไปวางเป็นชุดได้ ไหม
Yeah, right here.
Stitch, Stitch, Stitch. It's a minion.
Can I take one?
$8.
Hmm?
They have Stitch.
Yeah, cool.
I want that one.
Yeah, น้องงูน่ารักอะ Dustin น่ารัก แกดูประเทศนี้เขารักการกินไอศครีมมากขนาดไหน มี shop แบบนี้เยอะไม่ว่านะ แล้วแกดูคน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมาก อิ่มแล้วอิ่มอีก นี่ขนาดฉันไม่ได้กินไอติมนะ แต่ท้องไม่ไหวแล้ว ไม่อยากกินเยอะด้วยแหละเนาะ ไอติมก็น้ำตาลฉ่ำๆ แค่นี้ความเสี่ยงโรคเบาหวานก็ is coming อยู่แล้ว ได้ยินไหม แป๊บหนึ่งลูก ขอแม่จบคลิปแป๊บหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวฉันอันนี้เสร็จฉันก็แบบไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามากเนาะเพราะพรุ่งนี้ park เปิด 9 โมง แต่เรามีโอกาสไปตอน 8 โมง แล้วก็มีเครื่องเล่น สักอย่างหนึ่งอะที่ดาด้าบอกว่ามันไม่สามารถใช้ Express Pass ได้ ดังนั้นเราต้องไปต่อคิวนะคะ ดังนั้นก็จะดีกว่าในการที่ไม่ต้องไปแย่งคนอื่นเข้าเนาะ เรามีโอกาสเข้าได้ก่อนเราก็จะตื่นเช้าไปกันนั่นแหละ วันนี้ก็จบวันด้วย Gwynn apple cider นะคะ วันนี้อาหารไม่เค็มนะ รสชาติดีมาก แต่ว่าก็อย่าลืมว่ายังไงผงปรุงรสมันต้องมีเนาะ ยังไงก็กินไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ขึ้นกล้อง เดี๋ยวน่าจะไม่แบบหน้าไม่เสียไม่ฉ่ำนะคะ ก็ขอลาไปเท่านี้ ส่วนพรุ่งนี้เราก็จะไปกันที่ อุ๊ยอร่อยจังเลยอะ สดชื่นมากเลยชงกับน้ำเย็นๆเลยเนี่ย ของเขาดีจริงๆบ้าบอ1ซองเท่ากับกิน apple cider 2ช้อนชานะ ดีต่อสุขภาพสวยด้วยน้ำตาล 0% แถมกินแทนน้ำหวานได้เลยเพราะมันอร่อยจริงแก <laughs> ไปแล้วลูกแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวขอไป เคลียร์ลูกก่อนนะ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่ Island of Adventure เจอกันแก ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดทุกอย่าง แชร์ให้ข้างบ้านดูด้วยขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้น้องขายของทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดัสติน
What? Yeah, สวัสดีครับ
หมดแรง ไปแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ